ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป .หก ที่เรียนจากที่บ้านนะคะ วันนี้มาพบกันกับวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาขึ้นกันในบทที่ สาม นะคะ บทที่ สาม นะคะ จะเป็นชื่อเรื่องว่า The Island นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ The Island นะคะคำว่า The Island เนี่ยนะคะ มันแปลว่า Island เนี่ยนะคะ มันคือแปลว่าเกาะนะคะ Island แปลว่าเกาะนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะในบทนี้เนี่ยเขาก็จะเรียนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวต่างๆนะคะ จะได้เรียนกันในบทนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละบทเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นเนื้อหานะคะ มันก็จะมีบทสนทนานะคะ ง่ายๆ เอาไว้ให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในบทสนทนานะคะครูพลอยอยากให้นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ประจำบทสนทนาก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวให้นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะคำแรกค่ะ extra bed extra bed remember remember ticket ticket castle castle night night spooky spooky armor armor cousin cousin นะคะอ่าพอนักเรียนเนี่ยนะคะได้เรียนรู้คำศัพท์ประจำบทไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายนะคะของแต่ละคำนะคะ นักเรียนว่ามันแปลว่าอะไรเนาะนะคะคำแรกค่ะนักเรียนคำว่า extra bed นะคะคำว่า extra bed เนี่ยนะคะมันแปลว่าเตียงเสริมนะคะเตียงเสริมเนาะนะคะบางคนอาจจะได้เคยไปนอนตามโรงแรมนะคะแล้วเตียงที่โรงแรมเขาให้มาเนี่ยมันอาจจะไม่พอนะคะเราอาจจะต้องการแบบว่าขอโรงแรมให้ช่วยจัดเตียงเสริมให้นะคะเพื่อเอ่อเอาไว้ให้สมาชิกที่ไปเที่ยวพร้อมเราเนี่ยได้นอนเนาะนะคะเพราะว่าบางทีเราอาจจะไปสามคน แต่ว่าที่นอนที่โรงแรมเนี่ยอาจจะมีให้แค่สองคนอะไรเงี้ยนะคะเราก็ขอเตียงเสริมเขานะคะเตียงเสริมนะคะคือคำว่า extra bed นะคะต่อไปค่ะคำว่าเอ่อ remember นะคะคำที่สองคำว่า remember เนี่ยแปลว่าจดจำนะคะจดจำนะคะหรือว่าแปลว่าจำนั่นเองนะคะต่อไปคำที่สามค่ะคำที่สามเนี่ยนะคะคือคำว่า ticket ticket นะคะแปลว่าตั๋วค่ะนักเรียนนะคะอ่าตั๋วนะคะ movie ticket นะคะก็คือตั๋วหนังใช่ไหมนะคะต่อไป castle castle แปลว่าปราสาทค่ะอ่าปราสาทนะคะ ต่อมานะคะคำว่า knight นะคะ knight คืออัศวินนะคะอัศวินนะคะอัศวินคือใครอ่าอาจจะเป็นแบบว่าคนที่ไปสู้รบมาใช่ไหมนะคะแล้วก็แบบว่านำชัยชนะมาสู่เมืองตัวเองประเทศตัวเองเนี่ยนะคะอัศวินก็คือนักรบนะคะต่อไปค่ะ spooky spooky เนี่ยมันแปลว่าแบบว่าน่ากลัวนะคะเป็นแบบว่าบรรยากาศน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไปค่ะ armor นะคะ armor ก็คือเอ่อเสื้อเกราะนะคะแปลว่าเสื้อเกราะนะคะเสื้อเกราะนะคะต่อมานะคะคำสุดท้ายค่ะคำว่า cousin cousin เนี่ยนะคะมันแปลว่าญาตินะคะมันแปลว่าญาตินะคะอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนอีกรอบนึงนะคะให้นักเรียนออกเสียงตามครู PLOY นะคะคำแรกค่ะ extra bed remember ticket castle knight spooky armor cousin อ่าโอเคนะคะได้เรียนรู้คำอ่านแล้วก็คำศัพท์ไปแล้ว ทีนี้เราก็ไปดูบทสนทนาได้แล้วนะคะว่าบทสนทนาในบทนี้นะคะเขาจะให้เราเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะเรามาดูกันที่บทสนทนา บทสนทนาเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของแม่กับลูกคู่หนึ่งนะคะแม่กับลูกคู่หนึ่งวันหนึ่งลูกเขาก็มาถามแม่เขานะคะว่า Mom why is Why is there an extra bed in my room นะคะถามว่าแม่ทำไมถึงมีเอ่อ extra bed นะคะ extra bed เมื่อกี้นี้เราเรียนกันไปแล้วว่ามันแปลว่าเตียงอะไรคะเตียงเสริมใช่ไหมเออลูกเขาก็ถามว่าแม่ทำไมถึงมีเตียงเสริมอยู่ในห้องของฉันนะคะอยู่ในห้องของหนูอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแม่เขาก็ตอบไปว่า Your cousin Jane is coming to visit for the summer. Do you remember Jane นะคะเขาบอกว่าเอ่อ your cousin นะคะ your cousin ก็คือญาติใช่ไหมคะญาติของหนูชื่อว่าเจนนะคะจะแบบว่ามาอยู่กับเราในช่วง summer summer คืออะไรคะ summer คือช่วงฤดูร้อนใช่ไหมเออในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะแล้วก็ถามลูกเขากลับว่า do you remember Jane นะคะถามว่าคุณน่ะจำเจนได้ไหมนะคะคำว่า remember แปลว่าจดจำใช่ไหมคะอ่ะต่อมาลูกเขานะคะก็ถามตอบกลับไปว่านะคะลูกเขาก็ตอบกลับไปว่า oh yes จำได้สินะคะ we met at the New Year party at Uncle Ben's house นะคะอ๋อจำได้สิเราอะได้เจอกันที่งานปาร์ตี้ช่วงปีใหม่นะคะงานปาร์ตี้ปีใหม่ที่บ้านลุงเบนนะคะอ่านะคะทีนี้พอลูกตอบกลับไปแบบนี้นะคะแม่เขาบอกว่า yes and she's bringing her dog too นะคะอ่าแม่เขาก็บอกไปว่านอกจากเจนเนี่ยนะจะมาแล้วอ่ะเขาก็เอาหมาของเขามาด้วยนะคะ bringing her dog นะคะ dog คือสุนัขใช่ไหมเอาหมามาด้วยนะคะอ่าทีนี้พอเจนมาถึงนะคะพอเจนมาถึงเด็กผู้หญิงเสื้อแดงคนเมื่อกี้นะคะเขาก็ออกไปต้อนรับนะคะออกไปต้อนรับบอกว่า Hi Jane I'm your cousin Penny Welcome to our house นะคะ เขาก็บอกว่า Hi Jane ฉันน่ะเป็นญาติของเธอนะ ชื่อว่าเพนนียินดีต้อนรับสู่บ้านของพวกเรา แสดงว่าเด็กเสื้อแดงนี่ชื่ออะไรล่ะคะ ชื่อเพนนีนะคะอ่าชื่อเพนนีนะคะเจนนะคะพอได้รับการต้อนรับจากเพนนีใช่ไหม เขาก็ตอบกลับไปว่า Hi Penny thank you for having me this is Milo นะคะ เออ ก็เหมือนกับว่าเอ้ยสวัสดีเพนนีแบบว่าขอบคุณนะที่ออกมาต้อนรับอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แนะนำหมาของเขาให้รู้จักว่า this is Milo แสดงว่าหมาชื่ออะไรคะ ชื่อไมโลนะคะอ่าต่อไปนะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะเพนนีเพนนีก็บอกว่าเอ่อถามเจนตอบกลับไปว่านะคะเอ่อ what do you want to do first? What do you want to do first? ก็คือแบบว่าคุณอยากจะทำอะไรล่ะ เป็นสิ่งแรกนะคะ อยากจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกนะคะคำว่า first F I R S T first แปลว่าแบบว่าลำดับแรกใช่ไหมนะคะ อยากจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกนะคะ เจนก็ตอบกลับไปว่านะคะ เจนก็ตอบกลับไปว่า I really want to go on a boat trip นะคะ ฉันเนี่ยอยากที่จะแบบว่าลองไปนั่งเรือ นั่งแบบว่ามีทริปล่องเรือสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอเพนนีได้ยินอย่างนั้นก็เลยบอกว่า yeah let's go tomorrow ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเลยในวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเลยในวันพรุ่งนี้คำว่า tomorrow แปลว่าพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ อ่า ต่อมานะคะ ต่อมา the next morning the next morning เช้าวันถัดมานะคะ เช้าวันถัดมาเขาก็ไปซื้อตั๋วกันนะคะ ที่ตั๋วตรงจุดขายตั๋วนะคะ ที่ ticket นะคะ อ่าเขาก็บอกว่า Hi two boat tickets to Castle Island please นะคะ ขอซื้อตั๋วสองใบสำหรับไปเอ่อ Castle Island นะคะสำหรับไปที่เกาะแห่งหนึ่งชื่อว่า Castle Island นะคะ ทีนี้เอ่อเจนนะคะ เห็นแบบว่าเจ้าไมโลมันแบบว่าอยู่ไม่นิ่งใช่ไหมก็เลยหันหันไปพูดกับไมโล sit down ไมโลคือสั่งให้ไมโลทำไมคะ นั่งลงนั่นเองนะคะอ่าทีนี้พอขึ้นไปที่เรือนะคะ พอขึ้นไปที่เรือนะคะ เจนก็ถามว่า why is it called Castle Island ทำไมมันถึงเรียกว่าเกาะ Castle Island หรอ นะคะ เมื่อกี้นี้ครูพลอยบอกแล้วว่า Castle แปลว่าปราสาท Island แปลว่าเกาะ ใช่ไหมคะ อ่า เอ่อ เจนเขาก็ถามว่าทำไมเออทำไมถึงชื่อว่า Castle Island นะคะ เพนนีนะคะเขาก็ตอบกลับไปว่า There is a castle on the island. A long time ago it was the home of twelve knights นะคะเขาบอกว่าเพราะว่ามันมี castle นะคะ castle ก็คือมีเกาะ on the ice เอ่อมีปราสาทนะคะ on the island นะคะอยู่บนเกาะแห่งนี้ a long time ago นะคะ a long time ago ก็คือเมื่อเวลานานมาแล้วนะคะ it was a it was the home of twelve knights มันน่ะเคยเป็นเอ่อบ้านของอัศวินถึง สิบสอง คนนะคะ อัศวิน สิบสอง คนเคยอาศัยอยู่ในปราสาทแห่งนี้นะคะ อ่าพอเข้าไปในปราสาทนะคะพอเข้าไปในปราสาทปุ๊บนะคะเอ่อเพนนีก็บอกว่า no one has lived here for five hundred years. It's really spooky in the evening นะคะเนี่ยมันที่แห่งเนี้ยมันไม่มีใครแบบว่าอาศัยอยู่มา ห้าร้อย ปีแล้วนะคะแล้วก็จะแบบว่า spooky spooky เมื่อกี้แปลว่าอะไรคะนักเรียน spooky คือน่ากลัวใช่ไหมคะแล้วมันเนี่ยก็แบบว่าน่ากลัวด้วยในช่วงเย็นนะคะอ่ะทีนี้พอเจนได้ยินดังนั้นนะคะก็ what นะคะเขาพูดว่า what did you hear that clank นะคะเหมือนกับว่าเฮ้ยเธอได้ยินเหมือนแบบเสียง clank นะคะ clank เนี่ยนะคะคำว่า clank เนี่ยนะคะมันคือคำว่าเป็นเสียงที่โลหะกระทบกันนะคะ clank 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 อย่างเงี้ยนะคะเออเหมือนกับว่าเขาก็ถามว่าแบบเอ้ยเธอได้ยินเสียง clank เสียงของโลหะกระทบกันไหมนะคะทีนี้พอมองไปที่เสื้อเกราะนะคะพอมองไปที่เสื้อเกราะปรากฏว่า yes look Jane the armor is moving I don't like this นะคะเอ้ยเจนดูไปที่เสื้อเกราะดีดูที่ชุดเกราะนั้นดีมันกำลังแบบว่าทำไมคะ moving นะคะมันกำลังเคลื่อนที่อยู่นะคะแล้ว I don't like this ก็คือฉันเนี่ยไม่ชอบมันเลยนะคะแต่ปรากฏว่าพอดูไปที่พื้นนะคะดูไปที่พื้นนะคะเขาก็เห็นว่าเจ้าไมโลเนี่ยกำลังแบบว่าทำให้หุ่นเกราะเนี่ยนะคะขยับนะคะเจ้าเสื้อเกราะเนี่ยขยับก็เลยพูดว่า oh it's just Milo you scare us Milo นะคะก็บอกว่าเอ้ยก็ก็แค่ไมโลเองนะคะแล้วก็บอกเจ้าไมโลว่าเอ้ยไมโลแกทำให้พวกฉันกลัวนะอะไรประมาณเนี้ยนะคะอ่ะโอเคนะคะได้รู้เนื้อเรื่องกันไปแล้วนะคะสรุปได้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยนะคะก็เป็นการท่องเที่ยวของเจนกับเพนนีนะคะในเกาะแห่งหนึ่งชื่อว่า Castle Island นะคะ Castle เนี่ยแปลว่าปราสาท Island แปลว่าเกาะนะคะทำไมเกาะแห่งนี้ถึงชื่อว่าเกาะปราสาทใช่ไหมเกาะที่มันเกาะเกาะปราสาทก็เพราะว่าเอ่อมันมีปราสาทใช่ไหมอยู่บนเกาะปราสาทแห่งนี้เนี่ยเคยเป็นบ้านของอัศวินถึงสิบสองคนนะคะโอเค ต่อมาค่ะนักเรียนนักเรียนดูเปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะเล่มสีม่วงนะคะเล่มสีม่วงนะคะไปที่หน้า สามสิบเอ็ดนะคะไปที่หน้าสามสิบเอ็ดนะคะเมื่อกี้นี้ครู PLOY ได้สอนคำศัพท์ไปนะคะถ้าใครจำไม่ได้ให้นักเรียนกดย้อนวิดีโอไปนาทีที่ครู PLOY สอนคำศัพท์นะคะเราจะต้องใช้คำศัพท์นั้นมาทำในแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะอ่ะข้อแรกค่ะนักเรียนข้อแรกนะคะเขาบอกว่า circle and write the hidden word นะคะให้นักเรียนเนี่ยนะวงกลมแล้วก็เขียนนะคะคำที่ถูกซ่อนไว้ลงไปนะคะในช่องว่างนะคะนักเรียนยกตัวอย่างเช่นภาพแรกมันเป็นภาพอะไรคะ เนี่ยภาพอะไรลูก ภาพปราสาทใช่ไหมปราสาทเมื่อกี้เนี่ยครู PLOY บอกว่าคือคำว่าอะไรคะ castle นะคะ คือคำว่า castle นะคะ นักเรียนก็วงกลมคำว่า castle นะคะ แล้วก็เอามาเขียนใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคำศัพท์ว่าอะไรเนี่ย จากรูปเนี่ยเป็นรูปอะไรคะ เตียงเสริมใช่ไหม เตียงเสริมคือคำว่า extra bed ใช่ไหมคะ extra bed จากเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ให้กอไปดูนะคะ เราก็เอามาเขียนนะ extra bed คือคำว่าเตียงเสริมใช่ไหม แต่ทีเนี้ยมีคำว่า bed มาให้แล้ว เหลือคำว่า extra นะคะ ก็ให้นักเรียนวงกลมคำว่า extra e x t r a จากนั้นเอาคำว่า extra มาเขียนใส่ในช่องว่างแบบนี้นะคะ ต่อไปคำที่สามคือคำว่า ticket ที่แปลว่าตั๋วใช่ไหมคะ ticket ที่แปลว่าตั๋ว T I C K E T นะคะ นักเรียนก็วงกลมคำว่า ticket นะคะ แล้วก็เอาคำว่า ticket มาใส่ในช่องว่างแบบนี้นะคะ ง่ายๆนะนะคะ มีอยู่ แปด ข้อ เดี๋ยวข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะคะ ต่อไปค่ะ ด้านล่างนะคะ อันนี้เดี๋ยวครู PLOY จะช่วยทำนะคะ ด้านล่างเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าให้ number the events in the ice in the island from first to last นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนะลำดับเหตุการณ์นะคะ จากเรื่อง The Island นะคะ โดยใส่เป็นหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหกนะคะ เขายกตัวอย่างเป็นหมายเลขหนึ่งมาแล้วว่า Mom made an extra bed for Jane นะคะ ว่าแม่เนี่ยนะทำเอ่อเตียงเสริมเอาไว้นะคะ ให้สำหรับเจนนะคะ ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราอ่ะจะเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ เราก็ต้องรู้ก่อนใช่ไหมคะ ว่าแต่ละประโยคมันแปลว่าอะไรนะคะ ให้นักเรียนเขียนความหมายใส่ลงไปด้วยนะคะ เหมือนที่ครู PLOY ทำนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เอ้ยไม่ใช่ข้อที่หนึ่งเนาะ ประโยคแรก ประโยคแรกนะคะ Jane come to visit Penny family นะคะ Jane come to visit Penny family ก็คือ เจนนะคะ มาเอ่อที่บ้านของเพนนีอ่า เจนมาที่บ้านของเพนนี เราเขียนไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาลำดับเหตุการณ์ที่หลังนะคะ ต่อไปประโยคที่สองบอกว่า Penny and Jane hear a clank นะคะ ก็คือเพนนีกับเจนเนี่ยได้ยินเสียงโลหะนะคะ เพนนีนะคะ บวกเจนอ่ากับเจนนะคะ ได้ยินเสียงโลหะกระทบกันนะคะ ได้ยินเสียงโลหะเนาะนะคะ เขียนไปนะคะ เขียนตามครูนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ประโยคที่สามบอกว่า Jane said she wanted to go on a boat trip นะคะ ก็คือเจนนะคะ บอกว่าอยากเอ่อนั่งเรือนะคะ เจนบอกว่าอยากนั่งเรือ อ่าต่อไปค่ะ ประโยคที่ สี่ ประโยคที่ สี่ นะคะ Jane saw Milo behind the armor นะคะ ก็คือเจนเนี่ยเห็นนะคะว่าไมโลอยู่หลังหุ่นนะคะ หุ่นเกราะนะคะ ไมโลอยู่หลังหุ่น หุ่นเสื้อเกราะเนาะนะคะ อ่าต่อไปค่ะ ประโยคถัดมาบอกว่า Penny bought both tickets to Castle Island นะคะ ก็คือ Penny นะคะ ซื้อตั๋วสองใบนะคะ ไปที่ Castle Island นะคะ อ่าครู PLOY เขียนสั้นๆว่า Penny ซื้อตั๋วเนาะนะคะ อ้าว ทีนี้ประโยคแรกนะคะ เอ่อ ไม่ใช่ประโยคแรก เหตุการณ์แรกคือเหตุการณ์ที่แม่เนี่ยทำเตียงเสริมไว้ให้สำหรับเจน เหตุการณ์ที่สองต่อมาต้องเป็นอะไรคะ เจนมาถึงที่บ้านใช่ไหมอ่า เจนมาถึงที่บ้านเป็นเหตุการณ์ที่สอง ต่อไปเหตุการณ์ที่สามนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เพนนีถามเจนใช่ไหมคะว่า เออ อยากจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกนะคะ แล้วก็เจนเนี่ยก็ตอบว่าทำไมคะ อยากที่จะนั่งเรือนะ อยากที่จะนั่งเรือ ต่อไปค่ะ ต่อไป เพนนีเนี่ยก็วันรุ่งขึ้นเพนนีก็พาเจนมาซื้อตั๋วใช่ไหมเพื่อที่จะไปล่องเรือกันเป็นเหตุการณ์ที่สี่นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่สี่ ทีนี้พอนั่งเรือไปไปถึงเกาะนะคะ เป็นแบบว่าบรรยากาศในตอนเย็นนะคะ เป็นแบบว่าพูดถึงบรรยากาศในตอนเย็นว่ามัน spooky ว่ามันน่ากลัวใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยทั้งเจนแล้วก็เพนนีก็ได้ยินเสียงโลหะใช่ไหม ปรากฏว่าไอ้เจ้าโลหะเนี่ยมันขยับได้เพราะว่าเจ้าไมโลใช่ไหมคะ หมาของเจนเนี่ยไปทำให้มันเคลื่อนที่ใช่ไหม ไปทำแบบว่าไปแบบดมดมมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้โลหะจากเสื้อเกราะเนี่ยมันเกิดเป็นเสียงแบบ clank clank นะคะ เป็นแบบเสียงกระทบกันนั่นเองนะคะ อ่า เราก็ได้ละเรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะคะ อ่าถ้านักเรียนคนไหนนะคะ เขียนไม่ทันหรือว่าจดไม่ทันให้นักเรียนแบบว่าหยุดวิดีโอไว้นะคะ หยุดวิดีโอไว้นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ เอ่อ จะเป็นหน้าถัดมานะคะ หน้าถัดมาเนี่ยนะคะ จะเป็นหน้า สามสิบสอง นะคะ หน้า สามสิบสอง นะคะ เอ่อ โจทย์บอกว่าให้ circle the mistake in each sentence and rewrite นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยนะ เอ่ วงกลมนะคะไป ในสิ่งที่มัน mistake ก็คือในสิ่งที่ผิดแล้วก็เขียนใหม่ให้มันถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่นอันแรกนะคะ ประโยคแรกบอกว่า Jane was Penny's sister นะคะ เจนเนี่ยเป็นน้องสาวของเพนนีใช่ไหมคะ จากเนื้อเรื่องใช่ไหมลูก ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เขาไม่ได้เป็นน้องสาวนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็วงกลมคำว่าน้องสาว ซึ่งเขาเนี่ยเป็นญาติกันนะคะ เป็นญาติกัน นักเรียนก็แก้ใหม่เป็น cousin นะคะ เป็น cousin ต่อไปค่ะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองบอกว่า ข้อที่สองบอกว่า Penny met Jane at the birthday party นะคะ Penny กับเจนเนี่ยเจอกันที่งานวันเกิด ใช่ไหมคะ จากเนื้อเรื่อง ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่จากงานวันเกิดนะคะ ก็วงกลมคำว่า birthday party ไป แต่เจอกันที่งานปีใหม่ต่างหากใช่ไหมนะคะ นักเรียนก็แก้ใหม่นะคะ ลอกตามลงมาได้เลยว่า Penny นะคะ met Jane at the งานปีใหม่คืออะไรคะ ปีใหม่คือ New Year ใช่ไหม New Year เอ่อ party นะคะ New Year party จบประโยคอย่าลืมจุด full stop นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม ข้อสามบอกว่านะคะ Jane come to stay at Milo house นะคะ เจนเนี่ยมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านของไมโลใช่ไหม ใช่บ้านของไมโลไหม ไม่ใช่นะคะ ไม่ได้ไปพักที่บ้านหมาเนาะ แต่ว่าไปไปพักที่บ้านของเพนนีต่างหากนะคะ แล้วก็วงลมที่ไมโล house นะคะ แล้วก็เขียนแก้ไขไปว่า Jane come to stay at Penny house อ่า โอเค นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่บอกว่า Jane bought tickets to the museum นะคะ บอกว่าเจนนะซื้อตั๋วไปที่พิพิธภัณฑ์ ใช่ไปที่พิพิธภัณฑ์ไหมคะ ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ ไปที่ Castle Island ต่างหาก ไปที่เกาะต่างหากนะคะ เราก็แก้ไขใหม่นะคะ เป็น Penny bought ticket to the Castle Island อ่า จบประโยค full stop ด้วยนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่ ห้า ข้อที่ ห้า บอกว่า there was a ticket next to Penny House นะคะ there was a cat oh sorry there was a castle next to Penny House นะคะเอ่อมีปราสาทนะคะอยู่ถัดจากบ้านของเพนนี ปราสาทมันอยู่ถัดจากบ้านของเพนนีไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ มันอยู่บนเกาะ แสดงว่าเราแก้ตั้งแต่นี่เลยค่ะ next to Penny House เลยค่ะ แล้วก็แก้ใหม่นะคะ เป็น there was a castle on the island นะคะ บนเกาะคือเกาะ on the island นะคะ อ่า โอเค ต่อไปค่ะ ข้อที่ หก ข้อที่ หก นะคะ เขาบอกว่า twelve king นะคะ twelve king lived in the castle a long time ago นะคะ กษัตริย์ถึง สิบสอง คนอาศัยอยู่บนปราสาทเมื่อนานมาแล้ว ใช่กษัตริย์ไหมคะ ไม่ใช่กษัตริย์ แต่เป็นอะไรคะ อัศวิน ใช่ไหมคะ อัศวินคือคำว่า knight นะคะ เราก็แก้ไขใหม่เป็น twelve knight live in the castle a long time ago. Oh, sorry. อ่า นะคะ ใครที่เขียนไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้นะคะ นักเรียนให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ แล้วก็เขียนตามให้ทันนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ เราดูด้านล่างบ้างนะคะ ด้านล่างเนี่ยนะคะ โจทย์บอกว่า look at the apple นะคะ ให้มองไปที่รูป apple and answer the question จากนั้นก็ตอบคำถามนะคะ which in complete sentence เพื่อที่จะเขียนให้ประโยคเนี่ยมันสมบูรณ์นะคะ เพื่อที่จะเขียนให้ประโยคเนี่ยมันสมบูรณ์นะคะ ดูที่รูป Apple รูป Apple เนี่ยนะคะ มีคำตอบมาให้เราแล้วนะคะ ว่าถ้าคำถามขึ้นต้นด้วย who คำตอบเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรได้บ้างนะคะ เช่นคำตอบเป็นเจน เป็นเพนนี เป็นมัม เป็นไมโลนะคะ who เนี่ยมันแปลว่าใคร ใช่ไหมคะ who แปลว่าใคร where แปลว่าที่ไหนนะคะ ส่วน when แปลว่าเมื่อไหร่นะคะอ่ะพอคำถามขึ้นต้นด้วย where ที่แปลว่าที่ไหนบ้าง คำตอบมันสามารถเป็น Penny House บ้านของ Penny กับ Castle Island ส่วนเมื่อไรนะคะ when นะคะ when ก็สามารถเป็น summer เป็น evening เป็น morning นะคะ เป็นช่วงฤดูร้อน หรือว่าช่วงตอนเย็น หรือว่าช่วงตอนเช้า นะคะอ่ะต่อมาค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง เอ่อ ข้อที่หนึ่งนักเรียนดูข้อที่หนึ่งโจถามว่า who was Jane's cousin ใครที่เป็นเอ่อใครที่เป็นญาติของเจนคะใครที่เป็นญาติของเจน ญาติของเจนชื่อว่าเพนนีใช่ไหมคะอ่าญาติของเจนชื่อว่าเพนนีนะคะนักเรียนเขาก็เอาคำว่าเพนนีมาเขียนใส่นะคะ จากนั้นลอกประโยคด้านบนลงมาใส่ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ คนที่สองคำถามข้อที่สองถามว่า who had a dog named Milo นะคะ who had a dog named Milo ใครที่มีหมาชื่อว่า Milo ใครมีหมาชื่อว่า Milo คะ คือใครคะ เจนนั่นเองนะคะ เราก็เอาคำว่าเจนมาแทนที่คำว่า who นะคะ เจน ต่อมาประโยคด้านหลังนะคะ ลอกมันลงมาได้เลย Jane had a dog named Milo อ่า โอเค ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามถามว่า where did Jane stay this summer นะคะ where did Jane stay this summer คำถามขึ้นต้นด้วย where เราก็ต้องไปดูที่ Apple ส่วนนี้แล้วนะคะ where นะคะ ที่ไหนนะคะ ที่เจนเนี่ยไปอาศัยอยู่ในช่วงซัมเมอร์ ไปอาศัยช่วงซัมเมอร์นะคะ มีคำตอบคือ Penny House กับ Castle Island อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่บ้านของเพนนีใช่ไหม เราก็เขียนไปเลยว่า Jane stay at Penny House โอเค นะคะต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ถามว่า where did the twelve knights live นะคะ อัศวินทั้งสิบสองคนอาศัยอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนคะ Castle Island ใช่ไหม อยู่บนปราสาทในเกาะนะคะอ่ะ เราก็เขียนไปได้ว่า the twelve knight อ่า live in the castle Island อ่า โอเค ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าถามว่า when นะคะคำถามขึ้นต้นด้วย when แล้วนะ when แปลว่าเมื่อไหร่ เราก็ต้องมาดูในส่วนนี้ของ Apple นะคะ when ข้อที่ห้าถามว่า when did Jane and Penny get on the boat นะคะ Jane กับ Penny เนี่ยไปขึ้นเรือตอนไหนคะนักเรียน ตอนหน้าร้อน ตอนเย็น หรือว่าตอนเช้า ตอนเช้าใช่ไหมคะ อ่า เราก็เขียนไปเลยว่า Jane and Penny got on the boat in the morning PLOY เขียนไม่พอนะคะ ก็เลยมาเขียนข้างล่างเนาะ โอเค ต่อไปค่ะ ข้อที่ หก ถามว่า when was the castle spooky นะคะ เมื่อไรเหรอที่ปราสาทอะมันแบบว่า spooky ก็คือน่ากลัว มันน่ากลัวตอนไหนคะนักเรียน ตอนเย็นๆ ใช่ไหมอ่า เราก็เอามาเขียนเลยว่า the castle was spooky in the evening อ่ะโอเคนะคะ อ่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เราช่วยกันทำแค่เอ่อสองหน้าใช่ไหมสองหน้านี้ก่อนนะคะ แต่ว่าตรงนี้นักเรียนอย่าลืมทำให้เสร็จนะนะคะ ในหน้าที่เอ่อสามสิบเอ็ดนะในหน้าที่ สามสิบเอ็ด อย่าลืมไปเติมให้มันเสร็จสิ้นนะคะ ง่ายๆนะ นักเรียนสามารถทำทำเองได้นะคะ เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวครู PLOY ขอจบวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะเจอกันที่โรงเรียนในเร็วๆนี้นะคะ อ่า โอเคค่ะ see you later ค่ะ นักเรียนเจอกันใหม่นะคะ